บุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นไม่สมควรที่จะได้รับเกียรติเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางครับ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโพสต์เฟซบุ๊กวันนี้มีใจความสำคัญว่า นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ควรได้รับเกียรติเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางแต่เป็นได้เพียงนายกรัฐมนตรีเถื่อนหรือนายกรัฐมนตรีที่คนนั้นจะชูสัญลักษณ์นิ้วกลางให้ นายกรัฐมนตรีเถื่อนประเภทนี้ถือเป็นสิ่งอัปมงคลสำหรับประเทศไทยเป็นที่น่ารังเกียจของสากลโลกเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ 20-30 ปีและทำให้ประเทศไทยวิบัติขึ้นทุกครั้ง เช่นเดียวกับหัวหน้าพรรคการเมืองที่แพ้การเลือกตั้งแต่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีจนตัวสั่นเป็นนักการเมืองที่ทำลายระบอบประชาธิปไตย ชอบสมคบคิดกับองค์กรอิสระปล้นชัยชนะจากพรรคอื่นด้วยการทุบทำลายพรรคการเมืองอื่นทิ้งแล้วรอต้อนสสเข้าค่ายทหารจนกระทั่งสามารถฟอร์มรัฐบาลได้สมใจ ต้องชูนิ้วกลางให้2นิ้ว นายพานแท้ขออภัยนะครับนายพานทองแท้ยังระบุอีกด้วยนะครับว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกใจอำมาตย์เท่านั้นจึงจะอยู่รอดปลอดภัยพ้นภัยอันตรายจากองค์กรอิสระทั้งหลายทั้งปวง เพราะมีตัวอย่างนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งแต่ไม่ถูกใจอำมาตย์ต้องมีอันเป็นไปมาแล้ว3ราย คนแรกมีความผิดเพราะภรรยาไปซื้อที่ดินคนที่2มีความผิดเพราะทำกับข้าว คนที่3มีความผิดเพราะเป็นน้องเขยนายกรัฐมนตรีคนที่1และกำลังหาทางกำจัดนายกรัฐมนตรีคนที่4ซึ่งเป็นน้องสาวของนายกรัฐมนตรีคนที่1